ไม่ต่างจากแมวที่พยายามกลบขี้ของตัวเองไม่ให้คนอื่นเห็น นี่คือคำที่เวียดนามใช้ด่าเขมร หลังจากที่ฮุนเซนเททิ้งทหารตัวเอง ปล่อยเน่าคาชายแดน แถมอุบาทได้อีก ดันทะลึ่งโบยว่าเป็นศพทหารไทยไม่ใช่ศพเขมร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าประเด็นเรื่องร่างไร้วิญญาณจำนวนมากของทหารกัมพูชานะครับ ตามแนวชายแดนที่มีการปะทะกำลังถูกพูดถึงอย่างมาก โดยเฉพาะทหารไทยที่กำลังได้รับผลกระทบ เนื่องจากกลิ่นเหม็นเน่านะครับที่รุนแรงตลบอบอวนไปทั่วทางพื้นที่ ถึงขนาดที่พลโทบุญสิน พาดกลางนะครับ แม่ทัพภาคสองที่ไปตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการภูมะเขือนะครับ ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษยังบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวยังคงมีกลิ่นศพของทหารกัมพูชา จึงได้มีการสั่งให้ทหารนะครับโรยปูนขาวเพื่อระงับกลิ่น และเพื่อป้องกันโรคระบาดต่างๆ รวมไปถึงได้มีการประสานไปยังกองทัพกัมพูชานะครับ ให้จัดทีมมาเก็บศพทหารกัมพูชา ให้จัดทีมนะครับมาเก็บศพทหารฝั่งตัวเอง เพื่อกลับไปทำพิธีให้เกิดความเรียบร้อย แต่ไม่ได้สั่งให้ทหารไทยนะครับไปเก็บศพทหารกัมพูชา เพราะว่าถือเป็นเรื่องของทหารกัมพูชาเอง เพราะฉะนั้นเรานะครับจึงไม่มีคำสั่งให้ไปเก็บศพของพวกเขา ในขณะที่ฝั่งเขมรนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ติดชายแดนไทย หลายคืนที่ผ่านมาก็มีเสียงหมาหอนนะครับ เรียกว่าเกลียวกราวกันเลยทีเดียว เป็นที่ขนลุกขนชันแก่ชาวเขมร จนทำให้ชาวเขมรบางคนนะครับ ถึงกับต้องเอาเครื่องเซ่นไหว้มาวางไว้หน้าบ้าน ด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่คนไทยเองนะครับ บอกให้ทางเขมรเนี่ยมาเก็บร่างทหารของตัวเอง แต่ว่าฝั่งเขมรนะครับ กลับไม่ยอมรับ โดยทางนั้นอ้างว่าร่างที่ไร้วิญญาณเหล่านี้เป็นทหารไทย ประมาณว่าต้องการปัดความรับผิดชอบ ประมาณว่าถ้าไม่มีศพก็ไม่มีปัญหา จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินชดเชย แถมยังไม่ต้องเสียหน้าเสียคะแนนนิยมนะครับ ถ้าหากว่าความจริงเกิดปรากฏออกมาเนี่ยว่ามีทหารเขมรเสียชีวิตจากการสู้รบกับไทยนับพันนายเนี่ยซึ่งมันก็อาจจะกระทบกับคะแนนนิยมของครอบครัวตัวเองในขณะที่ทางฝั่งเวียดนามเองนะครับ ที่เขาก็เกาะติดสถานการณ์ระหว่างไทยกับเขมร ก็คือแม้แต่เวียดนามเองนะครับ ก็ยังรับไม่ได้ที่เขมรเนี่ยทอดทิ้งทหารของตัวเอง ที่ทำหน้าที่ไปรบเพื่อประเทศชาติ ที่พอตัวเองเสียชีวิตขึ้นมานะครับ ทางรัฐบาลเขมรก็ปล่อยเป็นเหยื่อแรงกาแบบนี้ เอาละครับและจากทั้งหมดทั้งมวลนะครับเดี๋ยวผมว่าเรามาฟังความคิดเห็นของทั้งชาวเขมรนะครับรวมไปถึงชาวเวียดนามกันดูสักหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนนะครับจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการที่ไทยเนี่ยพยายามเรียกให้ทางเขมรนะครับมารับศพของทหารตัวเองที่กำลังส่งกลิ่นในพื้นที่ชายแดนตอนนี้รวมไปถึงความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับที่เข้ามากล่าววิพากษ์วิจารณ์ท่าทีของรัฐบาลเขมรที่ปฏิเสธการรับร่างของทหารกัมพูชา โดยที่ในช่วงแรกนะครับจะเป็นความคิดเห็นของชาวเขมรโดยที่ความคิดเห็นแรกคนนี้ก็โบยมาที่ไทยนะครับว่าที่หมาหอนเนี่ยก็เพราะว่าเห็นวิญญาณทหารไทยที่ตายบนแผ่นดินเขมรเขมรจะไม่ยอมให้ใครนำร่างของพวกเขาออกไปเพื่อจะได้ประจานให้ประชาคมโลกเห็นว่า ไทยรุกรานกัมพูชาจริงๆไว้รอให้การประชุมสิ้นสุดลงจากนั้นคอยสั่งให้ไทยปล่อยทหารกัมพูชาทั้งสิบแปดนายออกมาเราจึงจะยอมให้ไทยนำร่างที่ไร้วิญญาณเหล่านั้นกลับออกไปได้ชาวเขมรไม่มีวันเชื่อข่าวปลอมของไทยอย่างแน่นอนคิดดูนะเราควบคุมพื้นที่ทั้งหมดเอาไว้ได้ถ้าหากว่าทหารเขมรเสียชีวิตเราจะไม่มีปัญญาเข้าไปเก็บร่างทหารเขมรได้ยังไง คนต่อมานะครับนี่แสดงว่าสยามมีทหารเสียชีวิตจำนวนมากคนไทยคิดได้ยังไงว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะเชื่อเรื่องโกหกแบบนี้ตอนนี้เราอยู่ในยุคของอินเทอร์เน็ตพวกเสียมไม่รู้จักค้นคว้าหาข้อมูลเลยหรือยังไงเอาแต่ปล่อยข่าวหลอกลวงประชาชนไปวันๆในขณะที่ชาวเขมรคนต่อมาก็กล่าวด้วยความงุนงงว่าเขมรบอกว่าร่างทหารไทยส่วนคนไทยก็บอกว่าเป็นร่างของทหารเขมรแล้วนี่ฉันจะเชื่อฝั่งไหนดี ต่อมาเลยครับความคิดเห็นนี้ก็กล่าวแสดงความเชื่อมั่นว่าไม่มีศพทหารเขมรที่เสียชีวิตในดินแดนไทยเพราะว่าทหารเขมรไม่ได้ลุกรานแผ่นดินไทยแต่ว่าทั้งหมดคือร่างของทหารไทยจำนวน แปดพันสองร้อย นายที่ผู้บังคับบัญชาไม่ยอมนำกลับสยาม ต่อมาครับบอกว่าเพราะว่าทหารไทยไม่ต้องการสันติภาพจึงต้องพบจุดจบเช่นนี้และถ้าหากว่าเป็นทหารเขมรที่เสียชีวิตพวกเขาก็จะกลายเป็นวีรบุรุษที่ไม่ยอมให้โจรสยามยึดครองดินแดนของพวกเรา อืมความคิดเห็นของชาวเขมรก็จะประมาณนี้นะครับแม่ฟังแล้วก็ต้องบอกว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังคุยหรือว่าเถียงกับคนโง่ยังไงอย่างนั้นก็คือเถียงกับคนโง่เนี่ยเถียงให้ตายยังไงก็ไม่มีทางชนะ เพราะขึ้นชื่อว่าคนโง่นะครับต่อให้เรามีหลักฐานอะไรเนี่ยก็ไม่สนใจหลักฐานอยู่แล้วเอาละครับเดี๋ยวผมว่าคราวนี้เราเรามาดูความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนแรกก็กล่าวว่าเขมรเนี่ยมันเป็นประเทศที่ชั่วร้ายจริงๆไม่สนใจทหารของตัวเองเลยขนาดเสียชีวิตมันก็ยังซ่อนเอาไว้ไม่ต่างจากแมวที่ซ่อนอุจจาระของตัวเอง ต่อมาเลยครับชาวเวียดนามคนนี้ก็กล่าวถึงทหารเขมรที่เสียชีวิต รวมไปถึงทหารเขมรอีกหลายนายนะครับที่สูญหายไปในระหว่างการต่อสู้กับประเทศไทยโดยที่คนนี้นะครับก็กล่าวไว้ว่าทหารเขมรที่สูญหายก็คงจะตุยไปแล้วเพราะอย่างนี้ไงถึงไม่มีใครเห็นพวกเขาอีกเลยถ้าหากว่าเขายังมีชีวิตอยู่ป่านนี้กองทัพกับญาติพี่น้องก็คงจะเจอแล้วต่อให้เขาหนีทัพก็ตามยังไงก็ต้องมีคนเจออยู่ดี ทหารพวกนี้ก็แค่ทำตามคำสั่งของฮุนเซนฉันรู้สึกเสียใจแทนญาติของพวกเขาจริงๆ ต่อมาเลยครับความคิดเห็นนี้ก็มีการกล่าววิพากษ์วิจารณ์ไปทางฮุนเซนนะครับว่าต้นเหตุเนี่ยก็เพราะว่าฮุนเซนมันจุดไฟเผาบ้านตัวเอง พวกญาติๆเนี่ยก็น่าจะลองไปที่ชายแดนไทยกัมพูชาดูบ้างแล้วลองค้นหาดู มาที่ความคิดเห็นต่อมานะครับก็แชร์มุมมองว่าถ้าหากว่าไม่หนีทหารก็คงจะกลายเป็นเศษชิ้นเนื้อไปแล้วมั้งเล่นโดน เอฟ สิบหก จัดหนักขนาดนี้ป่านนี้ก็คงจะเหลือแต่ชิ้นส่วน ต่อมาครับกล่าวถึงทหารเขมรที่สูญหายว่าถ้าไม่โดนไทยจับตัวไปก็คงจะโดน เอฟ สิบหก บอมแล้วมันจะมีใครที่หลงเหลืออยู่อีกล่ะรัฐบาลเขมรไม่เคยโพสต์ถึงทหารของตัวเองเลยด้วยซ้ำเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกเศร้าอย่างบอกไม่ถูก เอาล่ะครับและสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราเรามาดูความคิดเห็นของคนไทยบางส่วนกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนแรกก็บอกว่าปล่อยให้ไปตามหากันเองเลยไม่ก็ให้เป็นปุ๋ยอยู่ตรงนั้นนั่นแหละเราบอกมันมันก็มาด่าเราอีกไม่ต้องไปสงสารหรือว่าเห็นใจเลยนับจากนี้มีแต่คำว่าสมน้ำหน้า เช่นเดียวกับความคิดเห็นสุดท้ายนะครับที่คนไทยคนนี้ก็บอกว่าบอกไปมันก็ยังคิดว่าเป็นศพของทหารไทยขนาดว่ามีรูปมีหลักฐานแล้วมันก็ยังไม่เชื่อมันจะเชื่อในข้อมูลที่มันอยากเชื่อเท่านั้นแรกๆก็สงสารนะแต่ว่าตอนนี้เริ่มสมน้ำหน้าแล้ว เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของทั้งชาวเขมรนะครับรวมถึงชาวเวียดนามและคนไทยที่ผมนะครับนำมาฝากกันในวันนี้ ว่าแต่เพื่อนๆนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปในทิศทางไหนกันบ้างยังไงก็เช่นเดิมครับเพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ